สวัสดีค่ะ Good morning ตื่นมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสนนะพี่น้อง ขณะนี้เวลา 10 โมงครึ่ง ตื่นแล้วค่ะ เอารวยมา say hi หน่อยลูก ตื่นขึ้นมาเว้าเรื่องหยัง วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ เด็กๆ ทุกคนก็ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านอื่นก็คงปกติ แต่บ้านนี้บ่ปกติเพราะหยัง ทำไมต้องให้คนอื่นไปส่งลูกไปโรงเรียน ถ้าเป็นพี่ป้าน้าอาลุงป้าปู่ย่าตายายจริงๆ ของเด็กอะไม่เท่าไหร่หรอก หรือว่าถ้าเฮาอยู่บ้านนอก หรือว่าหยังจังซี้นะ ฝากไปกับเพื่อนบ้านก็เป็นเรื่องปกติ เพราะบ่ได้มีเรื่องบาดหมางกันหยังแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าหนึ่งละ อันดับแรกมันหยัง ก็คือสิบ่ได้ยุ่งยากปานนั้นดอกมั้ง ตื่นเช้ามาส่งลูกก็สิบ่เป็นหยังเด้ เพราะว่ารับหน้าที่เป็นคนเลี้ยงหลักเนาะ หรือว่าซั่นกับพี่เลี้ยงไปส่งก็ยังอันนี้ก็ได้อยู่เด้ แต่ว่าบ้านนี่ โอเค เพิ่นอาจสิมีพี่เลี้ยงไปนำหั่นล่ะ แต่ว่าใดๆ คือแบบว่าเอาปู่เอาย่า ที่ไม่ใช่ปู่ย่าจริงๆ น่ะ ออกหน้าออกตาเวอร์ ถ้าเป็นบ้านอื่นก็เป็นปกติ เพราะว่าอะไร เพิ่นบ่ได้มีกรณีเรื่องบาดหมางกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังคือว่าบาดหมาง ก็เห็นข่าวอยู่คู่มื้อ แม่นบ่ ทุกคนก็เข้าใจกันเองโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องอธิบาย คิดติว่าเขาสิบ่ซังพ่อเด็กน้อย พ่อเบบี เอา เขาสิมามีใจฮักเฮาลูกเฮาปานนั้นติ แม่นเพิ่นบ่คิดก็ซ่าง เฮาก็ต้องคิดก่อนเด้ อันดับแรก เอ้า มันสิแม่นบ่เฮ้ย แม่นบ่ แต่มันสิแม่นบ่ มันสิคือบ่ แม่นบ่ล่ะ เฮาบ่รู้ดอกว่า อะไรนะ จิตใจมนุษย์ยากแท้หยั่งถึงใช่ไหมคะ เฮาบ่รู้ดอกว่า อุ๊ย กูซังมันเด้ กูสิเฮ็ดจั่งซี้สิ ลูกมันดีกว่าจั่งซี้แหม เฮาเป็นแม่เฮาต้องคิดก่อนเด้ เป็นแม่เฮาต้องคิดก่อนเด้ คิดลึก คิดลึกไว้ก่อนนะพี่น้อง บ่แม่นว่า อุ๊ย เพิ่นเว้าดีนำเฮา เพิ่นปากหวานนำเฮา เพิ่นฮักเฮา เพิ่นก็ต้องฮักลูกเฮานำ ว้าย บ่แม่นเสมอไปเด้อจ้า บ่เคยเบิ่งละครติ หรือว่าฉันเป็นบ้าเบิ่งซีรีส์เบิ่งละครหลายบ่ บ่ แต่มันเป็นจุดที่แบบว่า กันไว้ดีกว่าแก้ แม่นบ่พี่น้อง บ่แม่นว่าสิโพงให้กระรอก แต่บางครั้งบางทีเฮาบ่ได้ยุ่งยากขนาดนั้น ในเมื่อเฮาออกโตป้องว่าสิยื้อแขนมาเป็นผู้ปกครองลูกแล้ว ว้าย มันก็บ่แม่นอันเรื่องอันนี้เด้ มันก็บ่แม่นเรื่องบ่ให้ อยากให้เฮาคิดเด้ แม่นบ่ เพราะว่ามันเคสกรณีนี่มันบ่แม่นว่าอันเฮาจากแยกย้ายกันไปด้วยดีนู่นนั่นนี่ ปัญหาก็ยังคาราคาซังกันอยู่ เธอสิอันนี้ปานใดเธอก็ต้องคิดเด้ เธอก็ต้องคิด ก็เข้าใจล่ะว่าเป็นหยังค่อยเอาเขามา เพราะว่าพี่สาวก็สิคลอด พี่สาวจักหน่อยก็ได้เลี้ยงลูกเจ้าของแม่นบ่ เอ้า ถ้าว่าซั่นเธอก็ต้องแมเนจเวลาตั๋ว เธอก็คือจั่งบ่ได้ส่งยุ่งยากปานนั้นบ่แม่นติ เบิ่งลูกเจ้าของเอง เฮาสิฮู้บ่ วันดีคืนดี คนเฮามันมีจุดเล็กๆ น่ะ จุดเล็กๆ ห่วย ขับรถพาลูกมันไปนี่ก่อนหน้า ไปนี่ก่อนหน้า นั่งอยู่ใน พาไปฮับไปส่ง เฮาบ่ฮู้ว่าหยังเขาสิป้อนหัวใส่หัวลูกเฮาแน่เด้ อันนี้บ่ได้ยุเด้พี่น้อง แต่มีความเป็นไปได้ไง มีความ คิด คาดการณ์ คิดสิ่งที่มันลบไว้ก่อนเลยฉันน่ะ เอาอีหลี เออ เขาเป็นไผเขาสิได้มาฮักมาหอมลูกเฮาปานนั้น แม่นบ่ล่ะ หมู่เจ้าว่าจั่งใด ว้าย สิมาไว้ใจให้ไปส่งลูกฉันปานนั้นบ่เด้อ แม่นบ่ เพราะหยัง เพราะว่าซุมเธอก็ซังอันพ่อของเด็กน้อยอยู่แล้ว ซุมเธอซังพ่อของเด็กน้อยอยู่แล้ว แล้วซุมนั้นเขาก็จ้องสิเอาผลประโยชน์จากเธออยู่แล้ว ส่ำนี้เธอก็สิแนมบ่ออกบ่ เออ เธอต้องคิดเลิกๆ เด้สาว เออ บ่แม่นว่าเขาเว้าดีปากหวานนำ เอาเขามาอยู่เฮือนแล้วให้เขาไปนู่นนั่นนี่ รับหน้าที่ดูแลลูกเธอ ลูกเธอจ้ะ บ่แม่นหลานเขาค่ะ เออ แล้วเขาก็ซังพ่อมันค่ะ เว้ย คิดเบิ่งใหม่เด้อ อย่าว่าบุญบาป เว้าซื่อๆ ให้พ่อใหญ่ ถ้าแม่นเธออันเปิดใจกว้างตอนนี้ ให้พ่อใหญ่พ่อเธอนั่นมาเลี้ยงเอาก็ยังสิไคกว่า เออ แม่นบ่ล่ะ สิไปยากปานนั้น คิดเลิกๆ คิดเบิ่งคักๆ คิดเบิ่งคักๆ อันชาวบ้านเว้าก็สิว่าชาวบ้านกันซีน เขาเป็นคนดี เขารักเด็ก ความเป็นคนดี ความรักเด็ก ทุกคนรักเด็กได้หมดแหละ ทุกคนรักเด็กได้ แต่ว่ามันก็มีเหตุผลประกอบกันหลายๆ อย่างเนาะ เฮาต้องคิด คิดให้มันหลาย คิดให้มันเลิกเด้พี่น้อง แม่นบ่ล่ะ สิ่งที่แสดงออกบางทีปากกับใจคนเรามันไม่ได้ตรงกันเด้ ขนาดรูปแต่งงานผัวเธอยังบ่รับแท็กว่าแม่นบ่ อันรูปนั่นรูปนี่ รูปขอหมั้นเซอร์พงเซอร์ไพรส์นั่น เขายังไปออนซอนแต่รถเขาพู้น คิดเอาส่ำนี้ คนเฮามันสิอัน อีโก้น่ะมันต้องลดลงหรือเปล่าวะ อีโก้มันบางครั้งบางคราว อีโก้มันก็ต้องฉุกคิดลดลงมั่งหรือเปล่า เว้ย สร้างอันนี้ คิดแหน่จักหน่อยก็ได้ มันเกิดหยังมา มันสิบ่ได้เสียใจทีหลัง ข้อยเว้าถืกบ่ เจ้าสิฮักหรือเจ้าสิแต่งงานใหม่หรือหยังก็ซ่างเจ้า เออ แต่เจ้าอย่าสิไปยัดลูกเจ้าให้กับไผสนิทสนม ก็ไม่ใช่ว่าให้ ก็ให้เด็กเข้าคุยกับผู้ใหญ่อยู่ปกตินั่นแหละ แต่ก็อย่าถึงขั้นไว้ใจปล่อยไหนกันไปเลย แม่นบ่ล่ะพี่น้องจ๋า เออ อันแม่นอยู่มีพี่เลี้ยงไปนำ พี่เลี้ยงก็สิบ่ลงไปซื้อของเซเว่นเซเว่นอิหยังนู่นนั่นนี่บ่ มันมีโอกาสขึ้นได้ทุกเมื่อนะคนเฮาอะ ถ้ามื้อหนึ่งมันมีอิหยังขึ้นมาชึกน่ะนะ เธอเข้าใจบ่ เธอเข้าใจบ่ คิดเยอะ คิดลึกๆ คิดกว่าภาพที่จะอยากออกมา อุ๊ย ให้ภาพครอบครัวดูดีสุขสันต์นู่นนั่นนี่ ความปลอดภัยของลูกเธอ เธอก็ต้องคิดด้วยนะสาว เออ บ่แม่นภาพสวยอย่างเดียว ให้ติ่งตบมือเฮ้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  และสุดท้ายคนเสียใจจะเป็นเธอ ฉันบอกเลยส่ำนี่แหละ จบแยก พ่อเขาบ่เว้า ฉันสิเว้าเอง ฉันคันแข้ว โอเคเนาะ เหมียวเซกู๊ดบายกันกับ บาย รวย ฝากน้องรวยด้วยนะคะ น้องรวยสิมีช่องเป็นของเจ้าของบ่ลูก บายบาย บายบาย ป๊าป๊า <laughs> เอ้า กดบ่ได้บัดนี้ เอ้า